เอาละครับกลับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ผมทีคอสเกมเพย์นะ วันนี้ก็อยู่ในช่อง PSR MidiaChanel วันนี้กันนะ ก็ได้ซื้อของอย่างหนึ่งมา อย่างที่ผมเคยบอกไปของ หนึ่งขยี้ก่อน นี่เลย เขา ไม่นะว่าดูว่า อ่ะของ JIB นะ เขาเป็นสปอนเซอร์เปล่าไม่รู้ แต่ของที่ผมซื้อมาเป็น อันนี้ครับผม เป็นการ์ดจอ RX ห้าเจ็ดศูนย์ ของ Red Dragon นะ ก็เป็นของที่ดี ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คือ เพิ่งไปโดนมาในราคา สี่พันเก้าสิบ โอ้โห คือ กล่องสภาพข้างในที่แบบ โอ้ยผมไม่อยากแตะโดนนะนั่นมัน นี่นะ คือสภาพดีมาก เดี๋ยวผมจะวางไว้นี้ก่อน ข้างในเขามีอะไรมีอีกมั่ง มี คู่มือ ทุกอย่างเขาจะมีคู่มือ จะสอนคู่มือใส่นู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนู่นนี่นั่น อ่ะ แล้วก็ แผ่น เอ่อ เอ เอ็ม ดี แผ่น เอ เอ็ม ดี คือแผ่น driver บอกไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวค่อยดูที่หลัง เรามาโฟกัสที่การ์ดจอเลยดีกว่า มาโฟกัสที่การ์ดจอเลย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรแทรกมาผมขออภัยนะ คือแฟนผมเปิดการเรียนไว้อยู่ โอ้โห ผม ไม่อยากจะทำอะไรแรงๆอ่ะ เท่ๆที่แบบ โอ้ เย็ดเข้ คือแบบ เขาดีมาก ดีจริงๆนะ ก็จะมีรูเสียบตรงนี้ อันนี้เป็นเสียบ เออนึกแป๊บ อะไรวะ นึกแป๊บ เป็นที่เสียบของเมนบอร์ด เป็นที่เสียบต่อเมนบอร์ดนะ มีสายอะไรเสียบเพิ่มเปล่า มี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 ข้างหลังนี่ แปะ เดี๋ยวผมจะตัดฉากไปตอนที่ เสียบเข้าคอมผมเลย ไปดูกันเลย ไป let's go อ่าแล้วครับท่านผู้ชมผมก็ได้มาใส่ที่ เอ้ยไม่ใช่ได้เอาคอมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ต้องดึงอันนี้ออกก่อน สายตรงนี้นะ ผมจะไม่ได้ว่าเรียกสายอะไร ใครรู้ก็ นี่นี่เวลาถอดออก อย่าดึงนะ กดกดตรงนี้ จะมีปุ่มกด เดี๋ยวต้องมีไฟฉาย มันจะมีปุ่มกดให้แฟนผมถือให้ก่อน นี่นะ กดปุ่มแล้วก็ดึงมา ค่อยๆ หรือดึงแรงๆก็ได้แล้วแต่ ใครที่ไม่มีไขควง แนะนำอย่ามักง่ายเหมือนกู อย่ามักง่ายเหมือนกูนะ ไม่มีไขควงแล้วอย่ามักง่ายเหมือนกูนะเว้ย พังนะ อย่ามักง่ายนะเว้ย แล้วก็ น็อตออกมาใช่ไอ้คนอาจจะไม่เห็นตรงนี้มันจะมีสลักให้ดึงตรงนี้ให้กดตรงนี้ลง กดลงใช่ ค่อยๆดึงการ์ดจอออกมา ผมผมก็อาจจะขายต่อนะเป็น การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์
ทำความสะอาดหน่อยก็ดี
<laughs> นี่นะเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ ตรงนี้ดูได้ ดูแถวนี้นี่นี่นี่ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ ก็เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดจอตัวใหม่ลงมาใส่ก็อันนี้ไว้ตรงที่นี้ก่อน โอ้ยตรงไง
ทำความสะอาดก่อนดี
เฮ้ย ค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำจะทำเลยเป่าเป่าลม
ทำทำก่อนแล้วก็ค่อยใส่อันนั้น
ใส่เนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวผมขอเป่าลมก่อน ใครที่อยากเห็นการทำความสะอาดของผมก็จะให้ดูหนึ่งนะ การทำความสะอาดผมก็จะ hardcore หน่อย
อื้อหือเป่าเลยเหรอ
ฮะ ฮะ
เอาผ้ามาเช็ดดีกว่าไหมคะ
ไม่เอาลมเป่าง่ายสุด
มักง่าย
โอเดอร์
นะนะดึงมาหมดเลย
นี่นะ อย่า
ร้อน
อย่าเปิดลมร้อนแนะนำ นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่ดับไปก็คือเมมเต็ม ก็นี่จะมาใส่ตอนใส่แล้วกัน นี่มันไม่น่าใช่อะไรหรอก ก็ไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมนะ โอ้ยเหี้ยต้อง เคลียร์สายที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าให้มันรก หนึ่งนะ ใส่ดีๆนะ ค่อยๆกด ให้มันดังกึก ถ้าดังกึกแสดงว่าโอเค ได้เฮ้ยใช่เหรอวะ ทำไมมันใสๆวะ ทำไมมันใสๆวะ อ๋อดังกึกดังกึกใหม่นะ ดังกึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยเพิ่มน็อตตรงนี้เดี๋ยวเพิ่มน็อตเลยดีกว่าไม่ได้ไม่ต้องเดี๋ยว อย่ามักง่ายเหมือนเดิมอย่ามักง่ายเหมือนกู หาไขควงมาใช้ได้ก็ใช้ อย่าพยายามอย่ามักง่าย
ทางที่ดีให้ช่างทำ
เออให้ช่างทำดีกว่า หรือทำเองก็ได้การเปลี่ยนการ์ดจอง่ายๆไม่ต้องให้ช่างทำการเปลี่ยนการ์ดจอง่ายๆนะพูดเลย ง่ายง่ายกว่าการลง Windows อีก
ก็เธอเรียนคอมมาเธอก็ต้องมีความรู้ด้านนี้ปะ ใช่ไหมล่ะ
ก็มันรู้กันหมดอยู่แล้วทุกคนอ่ะ
เขาไม่รู้
ค่อยๆใส่น็อตนะใส่ดีๆนะอย่าให้มันปีนเกลียวนะท่านผู้ชม ปีนเกลียวนั่นมันแบบเหมือนตบรุ่นพี่ข้ามรุ่นรุ่นพี่ปะนั่นคนละปีนเกลียว หนึ่งนะเดี๋ยวขอตัดฉากไปตอน ใส่น็อตเสร็จเลยกัน อ่ะผมว่าใส่น็อตเสร็จที่เรียบร้อยนะใส่ดีๆนะอย่ามักง่ายเอา มีดมาไขเหมือนกูแล้วก็มาใส่สายนี้มันเรียกว่าสายอะไรสักอย่างแปดแปดแปดบัตรเทียมรู้อะ ใส่ลงไป ผมจำชื่อสายไม่ค่อยได้นะ ใส่ไปๆเบาๆนะ ของใหม่กูต้องทะนุถนอมอยู่แล้วอะ นึงนะทำไมมันไม่เห็นหรอวะ
มืดขนาดนั้น
เออขอตัดฉากไปตอนใส่ได้แล้วกัน เหมือนชมเลยว่ามันเป็นยังไง เอาละครับท่านผู้ชมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกม Rainbow นะก็ เอ พี เอส ก็คงที่อยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ เอ พี เอส ผมก็เดินอยู่นะเดินเดินเดินอยู่ ลองเปลี่ยนหน้าไปหน้าอื่น โอเค เอ พี เอส ก็ยังคงที่อยู่เหมือนเดิม สามสิบ สี่สิบ ทำไม เอ พี เอส มันอยู่แค่นี้วะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเหรอ เฮ้ยแต่ผมงงนะทำไม เอ พี เอส มันเดินแบบแค่เท่านี้เองวะ ไม่งงจริง ไอ้แค่เวอร์ชันใหม่ภารกิจที่แบบอ่ะยังไม่ค่อยอย่าเพิ่งสนใจ ลองสนใจในเกมก่อนดีกว่าอ่ะผมจะไปยิงบอทนะ โอเคอันนี้ โอ้ เอ พี เอส ขึ้นอยู่ที่ แปดสิบเก้าสิบ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ย เอ พี เอส ผมจะไม่ค่อยขึ้นสูงขนาดนี้เลยไง อันนี้ เอ พี เอส ก็ขึ้นสูงอะอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว เออเล่น ตัวกันไซเหรอ เล่นอะไรดีเอ่ย เออทาจังก้าอัปเดตใหม่นี่หว่า ลองเล่นทาจังก้าหน่อย ท่านหลอดทาจังก้าเขาอัปเดตใหม่นะล่าสุด เอานี่มั้ง จะดูว่า เอ พี เอส พุ่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ พี เอส กู drop มาสิบห้าเลยวะ อ๋อ เวลาอัดคลิปด้วยไง เวลาอัดคลิป เอ พี เอส ผมจะตกต่ำ เวลาผมอัดคลิป เอ พี เอส จะตกต่ำนะ บอกก่อน อืม ลื่นอยู่นะ ลื่นลื่นลื่น โอ้โอ้โอ้ เวลาอัดคลิป เวลาอัดคลิป เอ พี เอส จะ drop อะบอกก่อนท่านผู้ชม ผมขอบอกก่อนไม่ใช่คอมกูกากนะ คอมกูกากก็ได้แหละ อันนี้ทดสอบเกมก่อนนะ อย่าค่อยไปทดสอบกราฟิกที่หลัง เฮ้ยมีตัวควยอะไรมาเลยวะ อืมได้อยู่ น่ะ สายโหดกระโดดยิง สายโหดกระโดดยิงอะครับผม ก็ เอฟ พี เอส ก็เดินเยอะอยู่เดินเยอะเดินเยอะเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ก็แค่ยี่สิบสามสิบเอง อ้าวทำไม เอฟ พี เอส กู drop อ่ะ เดี๋ยวใจเย็น อ๋อลืมไปช่วงนี้เซิร์ฟอัปเดต จ่อเหตุได้ด้วยเว้ยทางจังก้ากู ชิลภารกิจอะไรอ่ะ ของยูบิเดี๋ยวเพิ่งรับ อืม เอพีก็เดินดีนะ ล่วงไปซะ ล่วงไปซะ เสียงเครื่องเฮลิคอปเตอร์โคตรดังเลยสัตว์ อืม What the นี่เน้นขา แนะนำถ้าเกิดมีตัวโล่มาอย่างเงี้ยให้ยิงขาดีกว่าเว้ยท่านผู้ชม เยอะแค่ จอดได้โคตรดีอ่ะ หลงรักหลอดเหรอหลงรักท่านหลอดผมจะเมนนั่นน่ะผมจะเมนนั่นน่ะ หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ บักผีปอบมึงหายไปไหน บักผีปอบ เออช่างแม่งตายตายไป ก็ เอ พี เอส ก็ขึ้นสูงดี ผมไม่ได้แคร์แล้วตายตายไปอยู่แล้วไปตัดฉากไปตอนที่ เอ พี เอส เพิ่มดีกว่า โอเคผมก็มาอ่านต่อแล้ว ผมรู้แล้วเป็นเพราะอะไรเวลาผมอัดคลิป เอ พี เอส จะ drop จริงจริงไอ้เวลาผมอัดคลิป เอ พี เอส จะ drop ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเด้อ อ่าเดี๋ยวมาดูที่นี่เลยอ่ะ กราฟิก นี่จะอันนี้คือจะทดสอบว่าดูว่ากราฟิกเป็นไงกด B ไปหรือเอาเมาส์กดคลิกไปก็ได้อ่ะ จะมาดูว่ากราฟิกมันเป็นยังไงยังไงนะ ก็สำหรับผมว่าดีนะมีโปรแกรมผมมีโปรแกรมช่วยดู rank ด้วยไงอ่ะ ถ้าผมไม่อัดคลิปอะ เอ พี เอส แม่งขึ้นแบบร้อยร้อยแล้วประมาณแปดสิบเก้าสิบ ร้อยยี่สิบอะแต่ปาปาไปร้อยยี่สิบแต่อันนี้มันผมอัดคลิปได้ไงมันก็เลยขึ้นอยู่แค่นี้แปดสิบ มันก็ drop drop หน่อยแหละ ก็คือการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นี่ดีนะ ดี แต่ผมได้ลอง test เล่นการเล่นกับ Warzone แล้วก็ ยังไงอะ ผมเล่นกับ Warzone แล้วคือผมต้องอัปเกรด ซี พี ยู ใหม่ ซี พี ยู ผมยังไม่ค่อยคงที่ และอย่างหนึ่ง Warzone ตอนนี้อัปเดตอยู่ด้วย โอเค คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube ต่อไปครับของ PSR MidiaChanel นะครับ บ๊ายบาย